ผมจะพามาชมตึก Empire State ครับ ตึกนี้นะครับ ตึกนี้ตั้งอยู่ระหว่างนะครับ Fifth Avenue กับ ถนนสาย สามสิบสี่ ฟากตะวันตกนะครับ คือจริงๆแล้วเนี่ยครับมีอยู่ หนึ่งร้อยสอง ชั้นนะครับ เคยเป็นตึกที่สูงที่สุดในโลก เป็นเวลาถึง สี่สิบ ปีด้วยกันครับ โอ้โห ครองแชมป์ยาวนานเหลือเกินนะครับ นี่สูง สามร้อยแปดสิบเอ็ด เมตรนะครับ มีบานหน้าต่าง โอ้หน้าบานหน้าต่างนะครับ ท่านว่ามีบานหน้าต่างอยู่กี่บานครับ มีอยู่ หกพันห้าร้อย บาน โอ้แม่เจ้า จริงๆแล้วก็สร้างมาตั้งแต่ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นะครับ แต่เสร็จสมบูรณ์จริงๆเนี่ย สองพันสี่ร้อยแปดสิบ ก่อนสงครามโลกซะอีกนะครับ แต่ว่า ตอนหลังมีการต่อเติมให้สูงขึ้นนะครับ กลายเป็นประมาณ สี่ร้อยสี่สิบ เมตรนะครับ ที่กลายเป็น สี่ร้อยสี่สิบ เมตร จากที่ต่ำกว่า สี่ร้อย เมตรเนี่ยครับ ก็เพราะเสานี่เองครับ เนี่ยเสานี่ทำให้สูงขึ้น นี่เป็นตึกสูงแห่งแรกนะครับ ที่สูงถึง หนึ่งร้อย ชั้นขึ้นไป โอ้แม่เจ้า หนึ่งร้อย ชั้นขึ้นไปนะครับ ก็คือประมาณ หนึ่งร้อยสอง ชั้นนั่นเองนะครับ ตึกนี้ท่านว่าสร้างเมื่อไหร่ครับ โอ้โห นานมากนะครับ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ นี่ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า กี่ปีครับ ตึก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  เก้าสิบหนึ่ง ปี โอ้แม่เจ้า นานขนาดนั้นเลยนะครับ เก้าสิบเอ็ด ปีที่แล้วยังสร้างเสร็จแล้วนะครับ นะ แต่ว่ามีการต่อเติมภายหลังเพิ่มเติมด้วยนะครับ เป็นเสาอะไรต่างๆนะครับ แต่ว่าแต่ว่า เก้าสิบเอ็ด ปีที่แล้วก็สร้างอีกขึ้นมา เห็นไหมครับ ยังอยู่ อายุไขของอาคารเนี่ยนะครับ อยู่ได้เป็นร้อยปีอะครับ มากกว่านั้นด้วยซ้ำไปนะครับ ไอ้ที่บอก ห้าสิบ ปีนี่คืออายุทางเศรษฐกิจ คือควรจะรื้อทิ้งไปสร้างใหม่ได้แล้วนะ แต่ถ้าอยู่ใจกลางแมนฮัตตันอยู่ใน location ดีๆอย่างนี้นี่ อยู่ได้อีกนานแสนนานครับ ตึกสูงแบบนี้นี่เคยมีอุบัติเหตุไหมครับ มีครับ เครื่องบินชนครับ โอ้โห เครื่องบินชน แต่ว่านั่นเมื่อปี สองพันสี่ร้อยแปดสิบแปด นะครับ ตอนนั้นมีเมฆ มันมาก หมอกหนานะครับ นะ มีเครื่องบินมาชนไปทีหนึ่ง แต่ก็ไม่พังนะครับ ชนชนตรงชั้นประมาณ เจ็ดสิบสี่ นะ ก็ซ่อมแซมได้ครับ แต่มีผู้เสียชีวิตตั้ง สิบสี่ คนนะครับ มีไฟไหม้ด้วย น่าเสียดาย เคยมีหนังลิงกอริลล่า ถ้าบางท่านยังจำได้นะครับ เคยมาปีนตึกนี้เหมือนกันครับ นี่สัญลักษณ์ ตึกสำคัญที่นี่ จะปีนขึ้นตึกนี้ก็ได้นะครับนะแต่คงต้องเสียตังค์นะครับ นะแล้วก็ผมก็คงไม่อยากจะเสียตังค์ไม่อยากจะเสียเวลาด้วย ก็เลยขออนุญาตให้ท่านดูแค่ตรงนี้แล้วกันนะครับ นี่ครับที่หน้าต่าง ห้องพักผม ก็เห็นตึก Empire State ครับ นี่ ตึกนี้นี่โดดเด่นมาก แล้วก็สิ่งที่มีประจำกับ นครนิวยอร์กก็คือเสียงหวอหวอเนี่ยนะครับ มีประจำก็ดีนะครับ จะได้รักษาความปลอดภัย ไม่ได้แบบเงียบๆ